ว้าว น่ารักมากค่ะ ล่าสุดคุณโยเกิร์ตได้มาออกรายการพี่วูดดี้ค่ะ โดยบทสนทนาแบบคร่าวๆ คุณโยก็บอกว่าไม่เคยคิดว่าจะได้รับการ support และก็กำลังใจจากผู้คนมากมายขนาดนั้น โยไม่คิดเลยค่ะสำหรับเพื่อนที่อยู่ใกล้ตัวเราอ่ะ เรารู้อยู่แล้วว่าคนที่เป็นเพื่อนรอบตัวโยจะ support โย แต่ว่าสิ่งที่โยไม่คาดคิดก็คือคนทั่วไป ประชาชนทั่วไปที่เห็นเรารู้สึกว่าเรา inspire เขาบางอย่าง การกระทำของเรามีผลต่อเขาบางอย่างทำให้เขารับรู้ หรือว่ารู้สึกบางอย่าง อันนี้ไม่เคยคิดเลยค่ะ เราแค่คิดว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง เราทำในสิ่งที่มันควรจะทำต้องทำก่อนมาเนี่ยเทคหาน้องคนนึงเป็นหนึ่งในคนที่
ที่
message มาหาโย หลังจากได้ยินข่าวคราวอะไรเงี้ยค่ะ ขออนุญาตเขาแล้ว แล้วขอพูดถึงเขาแล้ว เทคหาลิซ่าว่า I สามารถพูดถึง you ในรายการได้ไหมวันนี้จะมาคุยกับพี่วูดดี้อะไรอย่างเงี้ย อืมเขาก็บอกอุ๊ยได้เลย sure ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่รู้สึกว่าเราตกใจว่าเราไม่คิดว่าเขาจะเทคหาเราไม่ใช่แค่ส่งข้อความมา support แต่เขาพูดอธิบายความรู้สึกบางอย่างที่เกิดจากการรับรู้ แล้วมันส่งผลยังไงต่อเขายังไงอย่างเงี้ยค่ะ โยรู้สึกว่าว้าวไม่เคยคิดเลยจริงๆว่ามันจะส่งผลการกระทำของเรา มันจะสามารถส่ง message บางอย่างไปถึงผู้คนได้ พี่วูดดี้ก็เลยบอกว่าว้าวลิสส่ง message หาคุณ แล้วก็บอกความรู้สึกแล้วก็ให้กำลังใจด้วย โอ้โห น่ารักมากๆ นี่คือบทสนทนาบางส่วนเท่านั้น ซึ่งก่อนอื่นเลยก็ต้องขอชื่นชมคุณโย ในการพูดครั้งนี้นะคะ ก็คือบอกว่าขออนุญาตเอ่ยถึงน้องลิซ่าในรายการ และก็คุณโยนี่ค่ะ ได้ขออนุญาตน้องลิซ่าไปใน message อีกทีแล้วนะคะเรียกได้ว่าก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันน้องก็ใส่ใจมากๆ ส่งข้อความมาหาให้กำลังใจคุณโย ส่งพลังงานดีๆ ยามอีกฝ่ายต้องการมากที่สุดโดยไม่ถือตัวเลย น้องลิซ่าคือจิตใจดีมากๆค่ะ เห็นใจและก็ support คนรอบข้างเสมอ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชอบมากๆนั่นก็คือการที่ได้เห็นคนรอบตัวน้องลิซ่า respect น้องลิซ่าแล้วก็จะทำอะไรหรือว่าพูดอะไรที่ไหนก็จะถามก่อนว่าเล่าได้ไหมตอนลงรูปก็เหมือนกันนะคะเนี่ยน่ารักมากค่ะ ฝากทุกคนไปชมรายการของพี่วูดดี้กันเยอะๆนะคะน้องลิซ่าคุณโยเกิร์ตก็น่ารักมาก เพื่อนหญิงพลังหญิงสุดๆค่ะ ส่งใจถึงกันได้ฟังแล้วก็ชื่นใจ
เป็นหนึ่งในคนที่ message มาหาโย หลังจากได้ยินข่าวข่าวอะไรเงี้ย ขออนุญาตเขาแล้วขอ mention เขาถึงแล้ว